อย่าชะลอรถนะครับอย่าชะลอรถนะไปเลยนะครับอย่าชะลอนะครับ อยู่หน้ารถที่มีอ่ะเมื่อกี้ผมเห็นหางแวบๆอยู่
3 ตัว 4 ตัว
ครับ
3-4 ตัวเลย
โอ้ตัวใหญ่มาก
น่ารักจังเลย มีลูกไหมคะ
ลูกมีด้วยมีลูก
จะลงไหมอ่ะ
ทำไมน่ารักอย่างนี้ สามตัวอยู่ข้างหลังแล้วก็ขวามือมีอีกนะคะ อยู่ในป่า ขวามือยังไม่ออก
ขึ้นรถครับขึ้นรถเลยครับฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นนะครับช้างจะลงนะครับ ช้างจะลงนะครับ
ตินอยู่บนรถอยู่บนรถอยู่บนรถช้างจะลงแล้ว
อย่าอยู่หน้ารถเจ้าหน้าที่นะคะ เดี๋ยวโดน on air
ระวังนะครับมาแล้ว
มานี่มานี่ บางกล้อง
นั่งแล้วก็ถอยๆออกมานะคะ อย่ายืนนะคะ ข้างหน้าอย่ายืนนะคะ ค่อยๆนั่งแล้วถอยออกมานะคะ อย่าวิ่งนะ เดี๋ยวเขาตกใจ
ว้าว
ปล่อยเขาข้ามไปนะครับปล่อยเขาข้ามไปนะ ค่อยๆค่อยๆขยับมานะครับค่อยๆขยับมานะ
พอเห็นรถเจ้าหน้าที่แล้วหลบเลย